ผ้าป่าน-สิริมา ไชยปรีชาวิทย์ค่ะ ทำ Creative Agency และสื่อศิลปะออนไลน์ชื่อ GroundControl ค่ะ เวลาเราพูดถึงศิลปะอะไรเงี้ยทุกคนก็จะพุ่งไปที่ศิลปิน ซึ่งจริงๆ แน่นอนว่าศิลปินต้องการการ support แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่เราไม่อยากให้มองข้ามไปคือแบบนักจัดการงานศิลปะ ภัณฑารักษ์หรือคนที่อยู่ในแบบแวดวงทั้งหมด เราทำงานในวงการศิลปะมาน่าจะมากกว่า 10 ปี สิ่งที่เรามองเห็นคือบุคลากรที่เป็นนักจัดการงานศิลปะจะโปรดิวเซอร์หรืออะไรก็ตามแต่มีน้อยมากเลยอะสถาบันศิลปะก็จะมุ่งไปที่ให้เราค้นหาตัวเองแล้วกลายไปเป็นศิลปิน จริง ๆ แล้วแบบว่าในอุตสาหกรรมหรือว่าในวงการศิลปะเองอะไรเงี้ยค่ะทุกคนมีคุณค่าเท่ากันสำหรับป่านอะทุกคนควรได้รับคุณค่านั้น ได้รับเครดิตเหล่านั้น เพื่อให้วงการมันสามารถจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ ผ้าป่าน-สิริมา stand for Art Community.